เอ่อเรื่องของพี่สมปองจากบุรีรัมย์ใช่ไหมหลังไมค์หลังไมค์เข้ามาคุณสมปอง
อันนี้คุณสมปองอยู่ในสายแล้ว
คุณสมปองครับ
ค่ะ ฟังอยู่ค่ะ
คุณสมปองที่คุณมาหาผมเมื่อวันก่อนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคผมจะไม่คุยหน้าไมค์นะเรื่องของคุณสมปองนะเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวจะให้คุณกสิน ช่วยประสานเพิ่มเติมจะทำงานให้หลังไมค์นะคุณสมปองนะ
อืม
ค่ะได้ค่ะ
เพราะว่าแกไปมาทุกที่แล้ว
แล้วฮะ
อืมไปมาทุกที่แล้วผมก็ต้องถามว่า
หาคำตอบทุกที่แล้ว
มาที่เราอีกจะให้ช่วยอะไรได้เนี่ยหนึ่งไปสำนักนายกแล้วไปสภาผู้แทนราษฎรแล้วไปกรรมาธิการแล้วฟ้องศาลปกครองแล้วด้วย
อ๋อเหรอฮะ ถึงศาลแล้วด้วย
ผมก็ถึงบอกว่าให้รอศาลปกครองทีนี้บอกว่า
ค่ะ
ไม่มีคืบหน้าจากศาลปกครองเลยใช่ไหมคุณสมปอง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราต้องไปติดตามมาต้องไปติดตามศาลปกครองชั้นต้นตัดสินแล้วยัง
อ่า ยังไม่ ชั้นต้นส่งไปที่สูงสุดค่ะศาลสูงสุด
ก่อนสูงสุด
อุทธรณ์ไปที่ ศาลปกครองสูงสุดที่ส่วนกลางกรุงเทพค่ะ
อ่า ก่อนส่งก็ต้องชั้นต้นก็ต้องตัดสินแล้วชั้นต้นก็ตัดสินว่าอย่างไร
ไม่ไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณา
อ๋อไม่รับคำฟ้องไม่รับคำฟ้องก็เราก็อุทธรณ์ไปศาลสูงสุดสูงสุดจะรับคำฟ้องหรือไม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยังไม่มีคำตอบ
โอเคงั้นรอรอติดตามรอติดตามเขาต้องต้องแจ้งให้ทราบนะครับเพราะว่าศาลยังไงก็ต้องแจ้งให้ผู้ร้องได้ทราบอยู่แล้วครับพี่พี่สมปองต้องรอหน่อยนะ
อืม
ค่ะอันนั้นส่วนอันนั้นส่วนเรื่องของอีกอย่างหนึ่งค่ะแต่ส่วนที่
เออ
ไปเร่งอันเมื่อวานนี้ต่างหากกับที่เจ้าหน้าที่โทรมาเมื่อเช้าอันนี้ต่างหากค่ะ
อ่าเรื่องเมื่อเช้านี้เรื่องใหม่นี้เรื่องอะไรนะ
เรื่องอยากอยากได้ที่ดินคืนแล้วก็มันสองแปลงแล้วก็
ไม่ไม่ไม่ไอ้เรื่องที่ดิน
คนมาไถนาในที่ของเราเราจะไป เราจะยังไงค่ะ
ไม่เรื่องที่ เรื่องที่ดินผมไม่คุยนะผมไม่คุยนะครับเพราะว่าคุณร้องศาลปกครองอยู่นะครับแล้วคุณไปร้องมาแล้วผมผมช่วยอะไรไม่ได้ตรงนั้นนะต้องรอคำพิพากษานะ อันนั้นผมก็ต้องตัดไปนะครับผมจะไม่เอาเรื่องนี้มาคุยนะอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลนะครับส่วนเรื่องที่เรื่องของไฟฟ้าเรื่องอะไรเนี่ยมีปัญหายังไงครับเรื่องนี้
อ๋อเรื่องไฟฟ้าขอ ขอขยายเขตขอขยายเขตเสาไฟฟ้าแล้วก็ เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าเขาก็ลงมาดูพื้นที่ แล้วเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าแนะนำบอกว่า จะเอาเสาไฟฟ้ามามาลงให้สิบต้นแต่อบตต้องเซ็นรับรองถึงจะมาลงได้แต่อบตไม่รับรองให้ค่ะ
อืมตั้งสิบต้นเลยเหรอเขาลงให้ฟรีเลยเหรอ
ลงให้ฟรีเพราะว่าขยายเขตมันเป็นแต่พอพอลงมาถึงหน้าบ้านหน้าสวนของเรา สวนเข้าไปในบ้านให้เราหาเอาเอง
อืม แล้วให้อบตรับรองแล้วอบตอบตชื่ออะไรอะครับอบต
อัน อ อบตคนใหม่ก็ไม่ทราบชื่อแต่มันเป็นอบตตำบลถนนหักนะคะ
ไม่ไม่ใช่ ตำบลอะไรนะ
อบตตำบลถนนหัก
ถนนหักนะ
ค่ะ
อำเภอ
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
นางรองบุรีรัมย์นะอืม
ค่ะ
ไปยื่นเรื่องมาที่การไฟฟ้านางรองแล้วใช่ไหม
จ้ายื่นแล้วยื่นแล้วแล้วก็ลงพื้นที่แล้ว
โอเค โอเคเ
ลงปีหก
อืม
อา
สี่ค่ะ
อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวให้เราประสานกับการไฟฟ้านางรองให้ได้ความก่อนนะครับว่ามันยังไงก่อนขอชัดก่อนขอชัดๆก่อนพอเรารู้
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
จากการไฟฟ้าเสร็จปั๊บแล้วเดี๋ยวประสานทางอบตให้
เอา เอาคำ ค่ะค่ะเอาคำพูดที่บอกว่าได้มาลงพื้นที่จริงไหมอย่างที่ฉันไล่ฟังนี่แหละเขาเจ้าที่เขาบอกว่าจะลงให้แต่
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่พี่สมปอง
ต้อง อบตรับรองที่ตั้งแปลงแล้วก็ส่วนลงมาถึงทางแล้วก็จาก
เออ
ปากทางเข้าบ้านอ่ะก็ให้เราหาเอาเอง
พี่พี่พี่สมปอง
ค่ะ
พี่สมปองฟังผมนะ เดี๋ยวเราขอตรวจสอบข้อเท็จจริงกับการไฟฟ้านางรองเมื่อได้ความจริงจากการไฟฟ้านางรองนะครับตรงกับผู้ร้องเราจะได้ประสานคำทางนายกอบต ถนนหักต่อไปนะครับว่ากรณีดังกล่าวนี้มีผู้ขอขยายใช้ไฟเนี่ยนะครับติดขัดอยู่ที่รอนายกอบตเซ็นรับรองในตอนนี้เซ็นหรือยังติดขัดตรงไหนยังไงเดี๋ยวจะได้ตามเรื่องให้โอเคนะ
ค่ะ ค่ะแล้วอีกคำหนึ่งค่ะขอคำเดียวค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
อบตเขาบอกว่าไม่ใช่ที่ตั้งแปลงที่ดินแปลงที่ปกครองดูแลของเขาเขาเขาตอบมาอย่างนี้ค่ะ
ปัญหาว่าดินที่ดินที่เราครอบครองอยู่เนี่ยเป็นที่ดินที่พิพาทหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ที่พิพาทเป็นที่ดิน อยู่เขตติดต่ออยู่เขตติดต่อระหว่างตำบลถนนหักกับอำเภออยู่ระหว่างตำบลถนนหักกับตำบลเจริญสุขเป็นเขตติดต่อเป็นเขตคาบเกี่ยว
อ่า
แต่แท้ที่จริงตรวจสอบมันก็มีป้ายหลักเขต
อ้าว
แบ่งเขตกันมานานตั้งแต่สมัย
อืม
โอ้
บรรพบุรุษเรียบร้อยแล้วว่าเป็นเขตถนนหักจริง
อยู่ ตกลงตกลงอบตสองแห่งยังไม่รับไม่รับเป็นเป็นสมาชิก
แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผิดเพี้ยนไปก็ ต้องดูจุดนี้ด้วยค่ะ
อืม ถ้าถนนหักเขาไม่บอกว่าไม่ได้อยู่ในตำบลเขาก็ก็ไปอีกอบตหนึ่งอีกอบตหนึ่งเราไปยัง
ไม่ไปค่ะเพราะว่ามันมีหลักเขตอยู่ถนนหักจริงๆค่ะ
อืม
อ่าบ้านเลขที่เราอยู่ตำบ้านเลขที่เราบัตรประชาชนเราอยู่บ้านหลังนี้ไหม
อยู่อยู่เขตไหนอ่ะ
อยู่ถนนหักค่ะ อยู่บ้านบ้านอยู่ถนนหักค่ะ
อ่ะโอเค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 เอาเดี๋ยวประสานให้เดี๋ยวประสานให้
หลักฐานก็เสียภาษีก็ถนนหักแต่แต่เอาตามความเป็นจริงอะค่ะ
โอเค อ่าเอาละคุยแค่นี้นะสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ